สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อก็เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหมีรถ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดเจ็ดคันก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยววันนี้มาลงดูรายละเอียดกันอีกรอบนึงนะเผื่อแบบว่ามีใครที่แบบว่ายังไม่เห็นนะครับอยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานโดยเฉพาะรถสองจังหวะยุค เก้าสิบ นะครับเริ่มต้นด้วยคันแรกก่อนอ่าแบบก็ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าก็ได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วอันนี้ก็เป็น Suzuki Swing นะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบ ซีซีสตาร์ทมือนะครับก็โดยรวมก็ถือว่าสวยแหละนะครับ สวยๆเลยแห้งๆเลยนะครับรถสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็เป็นรถสองจังหวะนะครับเป็นรถแม่บ้านอ่ะใครที่สนใจต้องบอกว่ารถคันนี้ถูกจัดสภาพมาแล้วนะครับคือทำไม่ใช่แบบเดิมๆโรงงานนะครับก็คือ ถูกจัดสภาพทำสีทำเครื่องทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วคือพร้อมใช้งานนะครับก็ใครที่สนใจใครที่สนใจก็ ทักได้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท Suzuki Swing หนึ่งร้อยสิบ สตาร์ทมือคันนี้นะครับอ่าระบบไฟ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ใช้งานได้ครบหมด นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคพร้อมใช้ครับเอกสารชุดโอนมีครบภาษีปีเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็ต่อไปเลยนี่สองคันนี้เป็นรถปั้นใหม่นะครับจากผลงานของพี่ชายผมเองนะครับจากช่างเสนอเพชรบุรีแหมลายเส้นสวยงามสุดยอดไม่มีใครทำขายเหมือนแกมีมีอยู่เจ้าเดียวในประเทศเลยที่ทำซูซูกิคิตตันขายหน้าตอนนี้นะครับสองคันนี้เป็นรถปั้นใหม่นะครับปั้นปั้นใหม่ทั้งคันนะครับตั้งแต่ภายนอกยันภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องหรือว่างานสียิงทรายนะครับทุกอย่างถูกทำออกมาใหม่ทั้งหมดเลยรวมไปถึงชุดสีเบิกนะครับชุดสีไม่ได้ทำสีนะครับเป็นชุดสีเบิกนะฟังเสียงนิดนึงแล้วกันคิตตันสตาร์ทมือนะครับ เขาเรียกว่าระบบ Easy Start วาสั้นอ่า ประมาณนี้นะเสียงใสๆ ถูกใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เลยทีเดียว จริงๆ จริงๆอ่า มันเป็นรถที่เป็นรถแม่บ้านก็จริงนะแต่ถ้าพูดถึงในสมัยนั้นนะ มันมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่ใช้งานนะครับจริงๆผู้ชายก็ชอบนะครับสำหรับ สำหรับทั้งทั้งทั้งสองคันนี้นะครับอ่ะมาฟังเสียงคันนี้กัน แหมสวยสองคันนี้สเต็ปเดียวกันแล้วแต่ชอบแล้วแต่ว่าจะชอบคันไหนนะครับเหมือนกันทุกอย่างทำเหมือนกันทั้งหมดชุดสีเบิกเหมือนกันไฟเบิกเหมือนกันกระจกอะไรของแต่งเหมือนกันทุกอย่างอยู่ที่ว่าชอบคันไหน สี่หมื่นห้าพัน บาทชุดโอนมีครบภาษีเต็มนะครับสองคันนี้นะครับอ่ะต่อต่อเลยอ่ะสำหรับ สำหรับคันนี้ Serpico ตัวนี้เป็น Serpico เอส เอส รถจดทะเบียนปีสามเก้านะครับ เอกสารครบภาษีขาดเกิน เครื่องดีครับ บอกเลยว่าเครื่องดีเลยแหละ แอบรถเก็บสภาพมาก็เป็นเป็นการขายตามสภาพนะครับเอ่อทุกอย่างคือพร้อมใช้หมด ขาดอย่างเดียวคือพักเท้าหลัง <laughs> ยังไม่ได้ซื้อมาใส่ให้นะครับ ระบบไฟครบ ไม้วัดรอบครบนะครับ รถพร้อมใช้งานครับก็ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานเรื่องของความสวยงามภายนอกนะครับก็เป็นการขายตามสภาพราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าเสื้ออ่าถามว่าเสื้ออะไรโอเคเสื้อหนึ่งเจ็ดสองสี่ นะครับเสื้อทองหนึ่งเจ็ดสองสี่อันนี้ทำสีมาแล้วก็คาบูเหลี่ยมนะครับไคหินนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็นรถเดิมๆแล้วกันนะครับใครที่สนใจ อีกทีนึง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับภาษีขาดเกินเสียดายเจ้าของเขาจอดอย่างเดียวเลยคันนี้จอดแบบจอดแบบจอดทิ้งไว้ในบ้านเลยภาษีก็ไม่ได้ไปต่อเสียดายมากเลยนะครับแต่เอาเป็นว่า พร้อมใช้ครับสนใจทักได้อ่ะมาถึงแนวนี้อีกนิดนิดนึงอ่ะมีเซอร์แล้วก็ต้องมี เค อาร์ คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจทักได้โอ้โหโดยเฉพาะของแต่งท่อแดงบางทรายสวิงอาร์มอลูมิเนียมเกียร์โยงหม้อน้ำมีเนียมเสื้อ อะไรเนี่ยหนึ่งแปดห้าห้านะครับแล้วก็แผงคอ แซด เอ็กซ์ ชุดเรือนไม้เบิกใหม่นะครับชุดนี้เบิกใหม่นะครับแผงคอ แซด เอ็กซ์ แล้วก็ปั๊มก็เป็นปั๊มของแต่งนะครับเบรก ก้านคลัตช์นะครับโอเคถือว่าเป็นรถที่แต่งมาครบๆแล้วในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทฟังเสียงกันนิดนึงแล้วกันเครื่องดีครับเครื่องดี เอ่อบอกอีกทีนึงชุดสีทำสีมาใหม่นะครับ ตั้งแต่ชุดสีแล้วก็โครงอ่าทำสีมาใหม่แล้วนะครับ เงาตาแตกเลย ติดง่ายครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารชุดโอนมีครบนะครับอ่ะยังไงถ้าสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ มาเลย ต่อไป อ่า เค อาร์ เสร็จแล้วแดดครับโอเค แดดตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีสี่สามนะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แดดคันนี้นะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วชุดสีเบิก เป็นเบิก เอ บี เอส นะครับอ่าแล้วก็เครื่องเรื่องระบบน้ำน้ำมันเครื่องอะไรทุกอย่าง ทำเสร็จหมดเรียบร้อยก็คือซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องโชคด้วยนะครับเวลาติดเครื่อง ไม่ต้องโชค นี่ ประมาณนี้ พร้อมใช้ครับ นี่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวบำบัดแล้วนะครับราคาอีกทีนึง สองหมื่นห้าพัน บาทเอกสารชุดโอนมีครบหมดเลยนะครับอันนี้ก็แดดคันนี้น่าจะภาษีขาดเกิน โอเค อ่ะแล้วก็ นอกจากรถขายนะครับก็ยังมีในส่วนของ การรับจัดสภาพรับจัดสภาพรถยกตัวอย่างเช่นคันนี้เนี่ย สดๆร้อนๆเลยเพิ่งทำเสร็จนะครับยังไม่ได้ไปวิ่งเทสเลยแต่ว่าติดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นรถปั้นใหม่นะครับจากทางร้านเลยแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถที่ลูกค้าซื้อแล้วให้จัดสภาพนะครับราคาถ้าหากใครสนใจอยากจะให้ปั้นใหม่ก็ทักมาได้นะครับโทรมาก็ได้ครับ การการทำรถที่ร้านนะครับเราเน้นทำเดิมนะครับไม่ได้ทำซิ่งเพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> นะครับก็คือทำเดิมๆเลยเดิมโรงงานมายังไงก็คือทำแบบนั้นไปเลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้ ก็ ทุกอย่าง เบิกใหม่หมดงานอะไรที่มันเบิกไม่ได้ก็เป็นงานบิวนะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถ Honda เนี่ยจะเบิกได้เกือบทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะมีแบบมีทั้งจริงๆแล้วโจทย์ในเรื่องของการทำรถเนี่ยมันอยู่ที่งบประมาณลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าลูกค้างบถึงต้องการอยากจะได้ของแท้ทั้งคันนี่ก็ก็หาหาให้ได้นะแต่บางคนเขาเขาเขาไม่ได้เน้นนะครับบางคนเขาไม่ได้เน้นว่าว่าเวลาทำรถเนี่ยคือพี่จะเอาของที่แบบพอใช้ก็ได้นะครับคือมันมีมันมีหลากหลายนะครับก็คือทำตามใจลูกค้าแล้วกันมีงบเยอะก็ทำแบบจัดเต็มให้เลยเบิกของแท้ใส่ให้ทั้งหมดเลยแต่ถ้ามีงบพอประมาณอยากได้แค่แบบเออไม่ต้องเน้นอะไรมากเอาแบบสวยๆก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจอยากจะปั้นรถโทรมานะครับมีรถอยู่แล้วมันจอดทิ้งไว้อะอยากจะให้มันสวยอยากจะให้มันกลับมาปิ๊งใหม่เหมือนเดิมโทรมาหาผมได้เลยนะครับฟ้าใสไรเดอร์ก็พิกัดถนนพุทธมณฑลสายสามกรุงเทพมหานครนะครับแล้วนอกจากงานปั้นนะครับยังมีในส่วนของงานซ่อมงานซ่อมนี่มีเยอะมากโดยเฉพาะนี่รถเก่าๆนี่ครับ <laughs> คนผ่านไปผ่านมาก็จะมาถามซื้อผมบอกว่าไม่ใช่นะครับก็คือเป็นรถที่แบบ รถ หาร้านลูกค้าเขาหาร้านทำไม่ได้แล้วเขาก็เองก็มั่นใจร้านฟ้าใสก็แวะเข้ามาเอามาให้ซ่อมนะครับในเรื่องของการซ่อมก็แล้วแต่เหมือนกันบางคนอาจจะให้ซ่อมเครื่องไล่ระบบไฟอะไรต่างๆอ่ะมาดูมาดูยกตัวอย่าง อ่ะยกตัวอย่างนี่นี่เดี๋ยวจะให้ดู คันนี้ก็ผ่าเครื่องนะครับ ผ่าเครื่องผ่าเครื่องทำคลัตช์ อ่าคลัตช์หมดนะครับแล้วก็วิ่งลูกติดมานะครับก็ไปคว้านเปลี่ยนลูกให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ อันนี้คือลูกสูบที่ไปคว้านมานะครับเตรียมเปลี่ยนเตรียมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็คือเป็นงานซ่อมนะหาหาร้านซ่อมไม่ได้หรือว่าเออ ถูกใจอยากจะมาใช้บริการก็มาได้เลยทำได้หมดครับทำได้หมดโดยเฉพาะรถเก่าๆพวกนี้คืออะไรมันยังพอหาได้นะครับนะครับก็ อยากจะให้เข้ามาคือมาพูดคุยกันก่อนหรือว่ายังไงโทรมาก่อนก็ได้ครับโทรมาว่าเออสนใจอยากจะเอารถมาซ่อมอยากจะทำอะไรหรือว่ารถมีปัญหาอะไรทำแล้วไม่จบสามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ช่องฟ้าใสไรเดอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วเนาะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นพวกรถบิ้วรถปั้นอะไรก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ฝากไว้ทีนึงร้านปิดทุกวันจันทร์ปิดแค่วันเดียวคือวันจันทร์เสาร์อาทิตย์เปิดปกตินะครับก็อยากใช้บริการก็ทักเข้ามานะครับสวัสดีครับ